สามพลังมหัศจรรย์ที่ทำให้คุณรวยเร็ว สวัสดีค่ะครูดานิดานิ SOAP Expert คุณรู้ไหมคะ สิ่งใดที่ทำให้ครูดานิจากคนธรรมดาเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วย ครูดานิได้ศึกษาเรื่องของการประสบความสำเร็จจากคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกมา ถึงได้เข้าใจว่าคนเราทุกคนมีพลังที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้ และไอ้พลังนั้นมันคืออะไร วันนี้ครูดานิจะมาแบ่งปัน สาม พลังมหัศจรรย์ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จและรวยอย่างรวดเร็ว พลังมหัศจรรย์ข้อที่หนึ่งก็คือ คุณจะต้อง คุณจะต้องตอกย้ำความเชื่อลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณสามารถสำเร็จได้ คุณสามารถร่ำรวยได้ คุณจะต้องตอกย้ำและเชื่อมันอย่างสุดจิตสุดใจว่าคนอย่างคุณสามารถสำเร็จได้ สามารถร่ำรวยได้ เป็นเป็นการตอกย้ำความเชื่อของคุณลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณเชื่อมั่นมากพอว่าคุณสำเร็จได้ คุณร่ำรวยได้ คุณก็จะสำเร็จได้และร่ำรวยได้ตามความเชื่อของคุณค่ะ ตอกย้ำมันบ่อยๆ ตอกย้ำมันอย่างสม่ำเสมอ และตอกย้ำเยอะๆ เยอะๆ จนความคิดของคุณเปลี่ยน จนจนความเชื่อของคุณเปลี่ยนว่าคนอย่างคุณสำเร็จได้และร่ำรวยได้ พลังมหัศจรรย์ข้อที่สอง คุณจะต้องจินตนาการถึงความเชื่อ ความต้องการ ความปรารถนาของคุณ จนเห็นภาพนั้น จนเห็นภาพความสำเร็จของคุณ แล้วคุณก็ต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ให้ความ ฝันคุณ ความปรารถนาของคุณ และให้ภาพจินตนาการของคุณ มันเป็นรูปเป็นร่างจนประสบความสำเร็จ และเป็นจริงได้ คุณจะต้อง ทำตามความฝันของคุณ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแค่จินตนาการแล้วคุณไม่ลงมือทำ มันก็เป็นแค่ฝันเพ้อฝัน เป็นเรื่องของการเพ้อฝัน เดี๋ยวคุณจะหาว่าครูดานิมาบอกเรื่องราวเพ้อฝันไม่ใช่ค่ะ ครูดานิลงมือทำทุกขั้นตอนที่เอามาแบ่งปันให้คุณเนี่ย ครูดานิลงมือทำมาหมดแล้วค่ะ ครูดานิเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันสำเร็จได้ ฉันร่ำรวยได้ แล้วครูดานิก็จินตนาการภาพชีวิตของตัวเองว่าฉันสำเร็จแบบไหน ฉันร่ำรวยแบบไหน แล้วลงมือทำอะไรบางอย่าง จนกระทั่งภาพในจินตนาการของเรา ภาพในความฝันของเรา ภาพในความปรารถนาของเรา มันเป็นจริงนะคะ สาม พลังมหัศจรรย์ข้อที่สามคือ คุณจงสนับสนุนความเชื่อของคุณ เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณสนับสนุนความเชื่อของคุณด้วยความมุ่งมั่น และตั้งใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเป็นแบบไหน อะไรต่างๆก็ไม่สามารถมาหยุดให้คุณประสบความสำเร็จได้ นะคะ เมื่อคุณมีความเชื่อที่ตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณแล้ว แล้วคุณจินตนาการภาพลงมือทำอะไรบางอย่างแล้ว คุณจง คุณจงสนับสนุนความเชื่อของคุณด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่างสุดฤทธิ์สุดเดช นะคะ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะ ในชีวิตของคุณค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จและร่ำรวย แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยตัวคุณเองแน่นอนนะคะ ครูดานิทำมาแล้วทั้งสามข้อนี้ จนครูดานิเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองมาจนประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ตอกย้ำความเชื่อของคุณเข้าไปจนจิตใต้สำนึกเลยค่ะ ว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตขนาดไหน คุณต้องร่ำต้องการความร่ำรวยขนาดไหน ตอกย้ำมันตอกย้ำมันไปเยอะๆบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งจิตใต้สำนึกคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย